วราพรในฝรั่งเศสสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเด้อจ้า มาจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้สิพาพี่น้องเอ่อมาชมหมากองุ่นที่วราพรปลูกไว้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ก่อนจะไปชมองุ่น เดี๋ยวมาเบิ่งก่อนค่ะ เพราะว่ามื้อนี้วราพรปลูกผักสลัดอีกแล้วพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ปลูกสลัดอีกแล้ววันนี้ เพิ่งจะปลูกเสร็จใหม่ๆยังบ่ทันหดน้ำเลยจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ สลัดวราพรซื้อสำเร็จมาก็คือที่เขาเพาะไว้แล้วเนาะ ซื้อมาสิบ สิบสองต้นค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ ก็จะมีอยู่สิบสอง สิบสองเบี้ยเนาะ ค่ะ นี่จ้ะพี่น้องค่ะ ก็ปลูกเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็คือ ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งในวันหยุดของวราพรค่ะพี่น้องค่ะ มาที่นี่ จะพาพี่น้องไปเบิ่งป่าหมากองุ่นค่ะ สวนน้อยหน้าบ้านก็จะรกแหน่จักหน่อย ก็สิพาชมสวนนำเนาะพี่น้องเนาะ ที่นี่ก็ก่อนจะไปเบิ่งหมากองุ่น เราก็มาเบิ่งลูก ลูกพรุนกันก่อนค่ะทุกคนค่ะ พรุนที่บ้านปีนี้ดกมากเลยค่ะ เป็นพวงเลยพี่น้องเห็นบ่จ๊ะ พวงใหญ่ใหญ่ คือแบบ อันนี้เป็นพรุน เอ่อ สายพันธุ์มิราเบน อ๋อ อ๋อ ไม่ใช่ วราพรบอกผิด เป็นพรุนสายพันธุ์เรนโค้ทนะ ค่ะ พรุนลูกใหญ่ค่ะพี่น้อง เวลาสุกแล้วมันก็จะเหลือง ปีนี้ก็คงจะ ก็จะได้กินเยอะเหมือนปีที่แล้ว ปีที่แล้วก็เยอะ คือแบบว่า คือปลูกไว้นี่กิ่งมันหย่อนลงมา <laughs> ต่ำมากเลยค่ะทุกคน นี่ นี่ค่ะ ไอ้กำลังพอดีแบบ เอาไปตำกินนี่อร่อยค่ะทุกคนค่ะ เอาไปจิ้มน้ำพริก กำลังแซ่บ อืม ยังบ่ทันเหิมค่ะ ต้องรออีกจักหน้อยหนึ่ง โอ้ย พวงนี่แหม ก็หลายแท้ เบิ่งเด้อจ้ะ ผลไม้ โอ้โห หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้โห พวงนี่เยอะ ดอกไม้นั่นก็สวย อืม เนาะ ให้เบิ่งดอกไม้นำค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็ให้ชมหมาก เอ้า นี่ดิเหมือนลูกนี่เหมือนมันเหลือง เดี๋ยวค่ะ โอ้ นี่นุ่มแล้วค่ะทุกคน นุ่มแล้ว พรุ่งนี้ก็กินได้แล้วนี่ นุ่มแล้วค่ะ มันสุกแล้วพี่น้อง หน่วยนี่ หมาก อัน โอ้ย แต่ละพวงนี่สะอ่อนเนาะ อือฮึ ค่ะ ใหญ่ค่ะพี่น้องคะ นั่นเลยค่ะ ให้พี่น้องเบิ่ง ที่ เลาะต้นเลาะต้นไม้นี่ไปอ่านี่ค่ะ อันพ่อบ้านเพิ่นก็เอา อันเปลือกไข่พี่น้อง เปลือกไข่แล้ว เอาผสมกับน้ำอิหยังบุวราพรก็บ่ได้ถามเลา เลาก็มาถูถูถูต้นมัน เพิ่นว่าไล่แมลงว่าซั้นว่าอืม สวนน้อยก็รก ฝั่งนี้ ไอ้นี่ก็ไม่ได้กินเลยหมากไอ้นี่ไอ้นี่ บ่ได้กินเลยปีนี้ นี่ค่ะทุกคนโอ้ทีนี้ ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่ง หมากองุ่นค่ะพี่น้องขานี่ค่ะทุกคนค่ะ องุ่นปลูกไว้สองเคียแต่ว่าเคียหนึ่งอั่น เคียตรงนี้ มีอยู่พวงเดียวหนึ่ง นี่ค่ะ มีอยู่พวงเดียว นี่ค่ะ คือแบบ ออกลูกดกมากปีนี้ อันนี้เป็นองุ่นอันสายพันธุ์อัน มุสกัส ที่มีชื่อว่ามุสกัสสีเอ่อ สีม่วงๆแหมพี่น้องคะนี่ค่ะ พวงบักใหญ่แต่สำหรับเอาองุ่นอันที่วราพรปลูกไว้นี่ มันจะเป็นองุ่นเฮ็ดไวน์เด้พี่น้องบ่แม่นองุ่นกินค่ะ เป็นองุ่นที่เอาไปเฮ็ดไวน์แดงจ้ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ ดกแรงพี่น้องค่ะจ้ะ นี่ค่ะ คือแบบ เอาไปเฮ็ดไวน์อืม ก็ ปลูกไว้ก็บ่ได้กินดอกคือ พอช่วงมันจะจะสุกมันก็ หนาวเข้ามามันสุกบ่ทันแหม ก็เลยอั่น เป็นอันว่าอั่น เอาไว้แค่ประดับซื่อๆเนาะโอ๊ยสะออนเนาะ หมากองุ่นแหมอือ แหมพี่น้อง งามคักจ้ะ นั่นแหละจ้ะ ก็ให้พี่น้องอั่น ชมนำค่ะพี่น้องค่ะ อันหมากองุ่น งามคักงามแน่ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ก็ บ่มีหยังหลายค่ะก็ขอบคุณพี่น้องซุผู้ซุคน ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้เด้อจ้ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ ทุกกระดิ่ง ติดตามค่ะพี่น้องเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะอุ้ย อันพวงนั่นแหม งามคักเนาะ อันวราพรเอายอดมันไป ไปแกงใส่เอาไปใส่ต้มปลาแซ่บแซ่บพี่น้องค่ะ เอาเท่านี้แหละค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ